สวัสดีคนบนโลกทุกคนครับวันนี้เรามาเกม The Coma 2 Vicious Sisters นะครับหลังจากที่เราเล่น part แรกกันไปแล้วเนี่ยซึ่งผมก็ไปดูมาว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อนะแล้วผมก็เห็นประกาศว่าเหมือนภาค 3 มันจะออก coming soon นะแต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันผมก็ไม่ได้ตามอะไรนะครับแต่ว่าผมไปเห็นมาว่าภาค 3 มันจะออกแล้ว แล้วช่วงนี้เกม The Coma มันลดเยอะเยอะมากผมก็เลยซื้อแบบ DLC มาเลยเต็มที่ The Coma 2 Vicious Sisters นะครับผมมาเราลองดูกันว่า มีอะไรบ้างแล้วเนื้อเรื่องของ part นี้จะเป็นยังไงเพราะว่า รู้สึกว่าไอ ภาคแรกเราเนี่ยยองโฮเหมือนจะรอดนะแต่ว่า <laughs> ก็เหมือนจะไม่รอดอยู่ดีก็เข้าโรงพยาบาล นี่เราได้เล่นเป็นตัวผู้หญิงเหรอเป็นอะไรอะ เป็นมีนาหรือเปล่าเนี่ย ชุดนักเรียนของฤดูร้อนนะครับชุดปกติของมีนา แล้วก็ beauty salon ครับหมดปัญหากับคำว่าผมยุ่งชี้ฟูไม่เป็นทรง เจ้าหญิงฤดูหนาวความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่วิเป็นผู้หญิงผมสั้นดีกว่าน่ารักดีน่ารักอันนี้ ผมบ๊อบป่ะเขาเรียกผมบ๊อบป่ะอันนี้ ไป เอาเป็นเซตแรกก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนบ้างโอเคครับไปเราไปลุยเลย ไปช่องบันทึกเกม ใน part นี้ในภาคนี้ผมจะพยายามอ่านให้ได้เยอะที่สุด ความแวะให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าภาคที่แล้วผมแบบไม่ได้ค่อยอ่านเลย น้อยเกิน
영호야, 같이 가!
เราเดซี่ยองโฮนี่ไงยองโฮอยู่ในโรงพยาบาลจริงด้วย
영 호야, 제발 일어나.
ตื่นขึ้นมาในฐานะยองโฮ ยองโฮเราไม่รอดทุกคน
3 주 전, 영호는 정신 을 잃 고
ผู้ติดของฉันตกอยู่ในสภาวะโคม่านานกว่า 3 สัปดาห์โดยไม่มีสาเหตุเขาไม่มีทางที่ว่าจะตื่นขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย
지 금까 지 깨어나지 못했 다. 그리고 그때부터
หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ฝันร้ายถึงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
영호 가 자꾸 만 꿈에 나 와 날 괴롭게 한다. 분 명 내 앞 에 서 있 는데
ภาพดีกว่าเดิมนะฝันว่าเขาอยู่เพียงลำพังและไปไหนไม่ได้
결국 꿈일 뿐.
ฉันรู้ว่าเป็นแค่ความฝันนะ
세상엔 꼭 함께해 야만 하는 것들이 있어.
บางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดมาให้พลัดพรากจากกันไม่ได้
하지만
แต่ตอนนี้
넌 어디로 가버린 거 니?
ในที่ไหนกันนะยองโฮ เฮ้ยจี้ห้อยคอนี่ใช่ปะ
영호 는 정신을 잃 은 와중에도
ตอนนี้พวกเขาเจอนาย
이걸
กำจี้ห้อยคอนี่ไว้แน่นมาก
쥐 고 있 었어. 박 수미
แต่พี่ชายที่รักของฉันพักซูมีเหรอเธอเป็นใครกันนะ
도대체 누구지? 왠지 어디서
แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อน
본 것 만 같.
เอ๋ มีนารู้จักเหรอ รู้สึกว่า ภาคแรกมันจะแปลมีนาว่ามินอาปะหรือเปล่าใช่คนเดียวไหม หรือ <laughs> ไม่ใช่ 20:50หรอ โอ้โห อ้าวเรายังอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลยเนี่ย ภาคค่ำเหรอใช่ไหมเรียนภาคค่ำเหรอ น่าเบื่อชะมัดในที่สุดก็หมดคาบสักทีโอเคผมขออนุญาตไม่ใช้เสียงเป็นผู้หญิงแล้วกันผมไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ผมเจ็บคอง่ายด้วยโอเคเอาเป็นแบบว่าผมจะพูดเสียงให้นุ่มๆหน่อยแล้วกันพยายาม มีข้อความจากไดยอน รหัสแดง ถ้าเธอนั่งเล่นกับอาจารย์ล็อกไวเลอร์เสร็จแล้ว มาเจอฉันที่ห้องน้ำนะ มีเรื่องสำคัญละ ทำอย่างกับว่าฉันอยากเรียนข้าเขามากงั้นแหละ สงสัยจังว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะ โอเค อันนี้สอนกดปุ่มควบคุมซ้ายขวาเดิน โอเค ปกติครับ กดปุ่มเร่งความเร็วเพื่อวิ่ง โอเควิ action เยอะจังวะทุกคน โหมีแงะมีอะไรด้วยอ่ะ มีซ่อมหมอ ตรวจสอบเป้าหมาย ดูสิ่งว่าคุณต้องทำโหรู้สึกว่าจะเยอะกว่าเดิม โอเค ตรวจสอบแผนผัง เราขออนุญาตตรวจสอบก่อนเลย เจอรักรูปโอเค ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณค้นพบปรากฏบนแผนผัง แสดงถึงสถานที่น่าสนใจเหรอ เป็นรูป question mark นะครับ แล้วก็แสดงถึงสถานที่ที่คุณต้องไปอุ้ยอันนี้ดีนะ บอกหมดเลยว่าต้องไปไหน นี่ไง เราต้องไปเจอเพื่อนที่ห้องน้ำหญิงนะครับ แต่เราจะพยายามคุยให้หมดก่อน เราคุยกับไอ้นี่ก่อนเลย ทางเดียวที่ทำให้ฉันยังมีกำลังใจในการเรียนก็คือการไปเที่ยวให้สุดแล้วหยุดที่สอบ <laughs> นี่ วันนี้ก็เหมือนกัน ไม่เที่ยงคืนเราไม่กลับ เรียนดึกมากอะ ไอ้สองนี่ล่ะ คืนนี้มีจันทรุปราคาเต็มดวงล่ะ คืนครั้งสุดท้ายที่คนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดแบบนี้คืนปี 1954 นู่นเลยนะอันนี้ปีอะไรวะ รี save save ไหนวะ ตารางเรียนเสริมภาคค่ำนะครับ 5:50 ทุ่มหนึ่งรับประทานอาหารเย็น 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 10วิชาเรียนประวัติศาสตร์เกาหลีอาจารย์โกเซจอง 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 50วิชาคณิตศาสตร์อาจารย์มาจินกู อ่ะเราหมดค่าพอดีป่ะ 2 ทุ่ม 50เมื่อกี้ วิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ซงจียอน นี่อาจารย์ซงยังอยู่เหมือนเดิมล็อกไวเลอร์เป็นฉายาที่นักเรียนโรงเรียนเซวาตั้งให้กับอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์เขาสอนเก่งนะแต่เขาเจ้าระเบียบสุดๆโอ้เรามีบทเรียนนะครับว่า ในภาคแรกเนี่ยเราอ่านน้อยเกินไป part สองเราจะอ่านให้หมดทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมอาจารย์ล็อกไวเลอร์ถึงได้ชอบเธอนักนะชีวิตเธอคนสบายน่าดูเลยล่ะอ้าวชอบเราเหรอ แปลว่าเราเรียนเก่งอะดิใช่ไหม บางครั้งฉันก็แอบเข้าไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ของห้องเรียนเพื่อที่จะแอบนอนอะไรก็คนมันง่วงนี่นะ เออดีเว้ยไอ้นี่มันแอบนอนในล็อกเกอร์โอเคต้องไปห้องน้ำหญิงนะเราไปทางนี้ก่อน เฮ้มีนาฉันขอยืมเลคเชอร์วิชาภาษาอังกฤษของเธอหน่อยได้ไหมฉันอยากรู้ว่าพวกอาชญาเขาจดโน้ตกันยังไงน่ะ หัวเราะคิกคัก เอาหวานเราเป็นเด็กหัวกะทิเหรอ เริ่มตั้งแต่ภาคเรียนฤดูร้อนนี้ห้องเรียนห้อง 3F จะถูกย้ายไปอยู่ที่ห้องทางฝั่งขวาของบันไดกลาง และชั้นเรียนจะถูกเปลี่ยนชื่อจาก 3F เป็น 36 เพื่อแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการศึกษาที่ยอดเยี่ยมของโรงเรียนเซวาคิดว่า F ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเรา โดยทางเราจะใช้ห้องเรียนเดิมในการจัดเรียนการสอนภาคค่ำสำหรับเด็กม.4 ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผู้อำนวยการลีนะครับ เอ๊ะทำไมเธอถึงมองมาที่ฉันล่ะ เอ้า มองไม่ได้เหรอ อันนี้เข้าได้ปะน่าจะห้องเราปะอ๋อ ห้องเรา โอเค ฉันคงไปเจอดายอนที่ห้องน้ำหญิงก่อนที่จะ mission ต่อไปอย่าลืมนะ โอเค เกมมันบอกให้เราเข้า mission นะครับ อันนี้เราคุยแล้วใช่ปะอ๋อ แทนที่ฉันจะไปได้ใช้เวลาช่วงซัมเมอร์อาบแดดอยู่ที่ปูซานตอนฉันคงต้องได้แต่อ้างอาบน้ำตาอยู่ที่นี่แทน โห ไปปูซานเลยเหรอน้องแต่โอเค เหมือนเดิมครับ อันนี้อะไรอ่ะ มีนะนี่เธอยังโดนพ่อหนุ่มนักเบสบอลคนนั้นตามจีบอีกเหรอ เธอนี่มันโชคดีจริงๆ เอ้า มีแต่คนชอบเหรอ ไอ้นักเบสบอลนี่มายองกิวป่ะเนี่ยใช่ไหม ฉันก็จะไปเจอดาวโอเค <laughs> อ๋อนอกลู่นอกทางไม่ได้เลยห้องน้ำชาย ไม่ได้สิผู้หญิงจะเข้าน้ำผู้ชายไม่ได้นะ โอเค ไม่เข้าก็ได้ <laughs> โอ้ตอนวิ่งเดี๋ยวก็ได้วิ่งเข้าห้องน้ำฉ่ำพามินา นั่นเธอใช่ไหม ห้องไม่ได้เลยออกมาได้แล้ว เฮ้ยฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะ อ้าวอุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ตะโกนเรียกเราเลยเหรอ
안녕。
อันยอง ให้ตายสิ ฉันละอายชะมัด ก็อย่างที่เขาว่า อดทนให้เป็นใจเย็นให้พอ รอคอยให้ได้ ฉันปลงแล้วแหละ แล้วเรียนเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิมนะ อ๋อ ชางโฮเผลอหลับแล้วก็ชอน แล้วก็นอนกลนในคาบด้วย อาจารย์ล็อกไว้เริ่มโมโหมาก ฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายตรงนั้นแล้วซะอีก ว่าแต่มีเรื่องสำคัญอะไรน่ะ ฉันอยากรู้ อ๋อ ใช่ คือแบบว่าระหว่างทางที่ฉันกำลังจะไปเข้าเรียน ฉันบังเอิญไปเจอมายองกิลเขาน่ะ อุ๊ย <coughs> ไอตัวที่มันเกเรเกเรน่ะปะ ผมว่าใช่นะ ผมจำได้อยู่ ฉันชักไม่อยากจะฟังแล้วสิ เป็นฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกัน ฉันว่าฉันควรจะเลิกเดินผ่านทางนั้นสักที อุ๊ย เสียงเข้าปะเนี่ย <laughs> ฉันแบบชอบเดินไปเจอพวกสกอยจากห้อง25ทุกที โคตรน่ารำคาญเลย เข้าประเด็นเลยได้ไหม ฉันไม่ได้ว่างตลอดนะ โอเค อย่าเพิ่งหัวใจวายไปซะก่อนล่ะ คือมยองเกลเขาน่ะ เอาไอ้นี่มาให้ฉัน แล้วก็ขอให้ฉันช่วยเอามันมาให้เธอ วิจดหมายรักอ่ะเอาจดหมายผมมีหัวใจด้วย ไม่เขียนว่าไงน่ะ ไงที่รัก พวกเราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างมาด้วยกัน มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะเลิกปากไม่ตรงกับใจแล้วใจมาตรงกัน <laughs> หุยโคตรเสี่ยวเชี่ยคิดได้ไงวะมยองกิว เลือกเลยตกลงปฏิเสธเฮ้ยมีให้เลือกด้วยว่ะด้วยรักมยองกิว อ๋อไม่ได้ให้เลือกนะครับ คุณมาช่วย โคตรเสี่ยวทำใจขนลุกขนพองไปหมด เพื่อนเราอะอย่างกับเด็กป.6 ขาดเขียนจดหมายรักเลย ก็ปกตินี่คนไม่รู้จักมยองกิวเพราะสติปัญญา อันเฉียบแหลมของเขาสักหน่อย แล้วเธอจะเอาไงต่อ ฉันคงจะขย้ำไอ้นี่แล้วก็ปาใส่หัวเขา เขาชอบเล่นเบสบอลมานี่มากนี่ บางทีเขาอาจจะหวดไอ้จดหมายนี่ไปไกลจากฉันก็ได้ จริงๆที่เขาพูดมันก็ฟังดูเข้าท่านะ เธอหมายความว่าไงอ่ะ เธอไม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วหรอที่เธอจะแบบหยุดให้ความหวังเขาน่ะ ฉันไม่ได้ให้ความหวังเขานะฉันแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจเขานั่นเองเธอก็รู้นี่ เธอบ่นเรื่องเขามาเป็นปีแล้วนะเลิกทำตัวโลเลสักทีเถอะ ทำตัวกล้าหน่อยแล้วก็ปฏิเสธเขาไปได้แล้ว แค่พูดมันก็ง่ายสิอย่าห่วงไปเลยเราควรตอบอะไรไปดีวะทุกคน ผมไม่รู้ว่า มันก็ความหมายเดียวกันไม่ใช่หรอแค่พูดมันก็ง่ายไปสิอย่าห่วงไปเลยโอเคอันนี้ละ โลเลเหรอเธอคิดกับเรื่องนี้ยังไงก็บอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่า มันก็มีอยู่แค่สองอย่างคือเธอชอบเขากับเธอไม่ได้ชอบเขามันยากตรงไหน ฉันเริ่มจะคิดแล้วนะว่าเธอแค่ชอบเวลาที่มีคนมาสนใจตัวเองน่ะ <coughs> บ้าสิก็ได้แต่ฉันจะไปคุยกับเขาเองเธอจะเอาไงก็รีบตัดสินใจแล้วกันฉันจะได้หลุดพ้นจากการโดนหมอนั่นรังควานสักที เอาไว้ค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังละกันฉันขอไปเรียนวิชาของอาจารย์ทรงก่อน โอ้ยแย่แล้วมีอะไรเหรอ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยน่ะแถมยังลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ห้องเรียนอีกต่างหากเธอช่วยไปซื้อขนมโอฮานา โอฮาน่านี่โอฮาน่าที่เราหาฉันขอโทษนะครับพี่ๆที่เราหาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันจะขอบคุณเธอมากเลย แล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป โอเคเธอรีบตามมาแล้วกันนะ คุณมีเงินพอที่จะซื้อของหรือเปล่าตรวจสอบดูที่ช่องเก็บของโอเคกด I ใช่ไหม <coughs> มีนาใช้ห้องเก็บของที่อยู่ในกระเป๋าเป้ของเธอตอนนี้คุณสามารถเก็บของได้เพียง4ช่องเท่านั้นกรุณาเลือกของให้ดี สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภารกิจ จะถูกเก็บไว้ในช่องกระเป๋าอีกส่วนคุณไม่สามารถทิ้งหรือใช้สิ่งของเหล่านั้นได้เหมือนไอเทมทั่วไป โอเคอุ้ยดีนะพอ part ที่ไอภาคที่แล้วเนี่ย <laughs> มันมีของที่มันมารวมกันแล้วแบบว่าผมเผลอไปกดใช้เว้ย ก็เลยบั๊กแล้วก็ต้องแก้ใหม่หมดเลย ต้องนั่งเล่นใหม่อ่ะ เจอกันที่โรงอาหารนะโอเค ไหนเราคุยได้ปะเธอบอกว่าไม่ยอมกิวเขียนจดหมายให้เธอเหรอตอบไปเสร็จก็โง่แล้วอ่ะแฮมโทษทีฉันคงต้องขอทำธุระต่อ ทำไมมีแต่คนชอบมยองกิวเหรอ เพราะว่ามีแต่คนชอบแน่เลยผมดูทรงละโรงเรียนนี้ หนุ่มเบสบอล ก็น่าเท่หล่อเท่แหละใช่ไหมล่ะ โอเค โรงอาหารนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนอ่ะอ๋อเมื่อกี้เราอยู่ชั้น4โรงอาหารอยู่ชั้น3แผนผังน่าจะเหมือนเดิมปะ บุคลากรโรงเรียนเซวาทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนด้วยการศึกษาในช่วงภาคเรียนฤดูร้อนแต่แก่นักเรียนชั้นม.5 และม.6 ทุกอย่างเต็มที่ โดยจะมีการใช้ห้องเรียนร่วมกัน กับนักเรียนชั้นม.4 จึงขอความร่วมมือกันนักเรียนทุกคนกรุณาหลีกเลี่ยงการกลั่นแกล้งและการทะเลาะวิวาท พฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ทางเราไม่สามารถยอมรับได้เพื่อทำการเรียนโอเคเขาเรียนรวมกันเลยเหรอแจ๋วว่ะ อันนี้อะไรอ่ะนายเดินจะทำไมเนี่ยนายกำลังทำให้ฉันขนลุกนะ โถไม่เอาหน้าให้กับฉันสักหน่อยเถอะอึนจีเธอจะได้รู้ว่าฉันน่ะไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น บอกว่าไม่คือไม่ไง อ๋อน่าจะตามเฮ้ย ฉันควรจะอยู่ห่างๆจากพวกรุ่นพี่เอาไว้นะไม่งั้นได้มีปัญหาแน่ โอเค โอเคเราไปไม่ได้ครับ ในห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ ล็อกไว้เยอะจังอะ โอเคเราเข้าโรงอาหารครับ ภารกิจของเราต้องมาโรงอาหาร ต้องซื้อนะขนมโอฮานา ให้เพื่อนเราเหรอขนมโอฮานาอยู่ไหนอะ คุณสามารถใช้เงินซื้อของจากตู้ขายอัตโนมัติได้ อย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจว่าช่องเก็บของของคุณมีนา มีที่ว่างอยู่หรือเปล่าว่างแล้วแหละตอนนี้ไหนวะมีปะ อ้าวไม่มีนี่น่าจะอีกตู้หนึ่ง นี่ไงโอเคหู1,000เลยเหรอ โอเคซื้อมาแล้วครับ แล้วไงต่อขอเดินสำรวจหน่อยละกัน นี่เธอรู้เปล่าว่าทำไมตาแก่มาถึงได้มีฉายาว่าล็อกไวเลอร์น่ะ ล็อกไวเหรือรู้สึกว่าเขาได้ฉายานี้มาตั้งแต่พวกเรายังไม่ได้เข้าโรงเรียนซะอีกนะก็อย่างว่าแหละสันดอนขุดง่ายสันดานขุดยากหุ้ย คำคมเลยวะผมไม่เคยได้ยินเลยอะแต่มัน นี่แจ๋วว่ะ ก็ใช้ตู้ขายอัตโนมัติฝ่ายโภชนาการอ๋อโอเคไม่มีคนจ่ายเลยนะ <coughs> ตู้ขายของอัตโนมัติผู้ใหญ่เอ้ยตู้ใหม่ของเรียนมีของขายเยอะแยะเลยล่ะ ฉันชอบขนมโอฮานามากมากเลยฉัน อ่านมาว่าเมล็ดโกโก้ที่พวกเขาใช้ทำช็อกโกแลตเป็นเมล็ดโกโก้ที่มาจากเกาะเบอร์เนียวกับเกาะ โฮวาล่ะโอ้โหมาไกลยังอะ
왜?
ถ้าไม่มีกาแฟยี่ห้อเดเวเพรสโซ่ฉันคงจะหลับทุกคาบแน่ของเขาดีจริงๆ โอ้โหมีให้อ่านเยอะเลยทุกคน นักเรียนหลายๆคนเริ่มพกสเปรย์พริกไทยติดตัวเอาไว้มันใช้ป้องกันพวกโรคจิตได้เป็นอย่างดีเลยล่ะอุ้ย อุ้ยมี item เยอะจังอ่ะรู้สึกว่าเหมือนจะมี item ให้เยอะเลยนะโอเคแล้วเราไม่เห็นเจอเพื่อนเราเลยวะ หรือว่าต้องเดินกลับไป เราต้องไปเรียนปะเราเรียนอาจารย์โสอ๋อนี่ไงมาละ เฮ้ยเพื่อนเราหนีอะไรมาวะ เหมือนเพื่อนเราหนีอะไรมาเลย
연길이 오고 있어.
นี่ตัดสินใจเร็วเมลเกมกำลังเดินมาทางนี้ อะไรนะฉันยังไม่พร้อมเลยเธอช่วยอยู่คุยกับเขาไปก่อนนะ เธอเราเล่นใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกเริ่มเจ็บคอ <laughs> รู้สึกอ่านเยอะไป
おい。
โหอย่าขี้เลือน อะไรของแกวะไม่ยองกิวอย่ามาเรียกกับฉันแบบนั้นนะ อะไรกันฉันแค่หยอกเธอเล่นเองรุ่นพี่ผู้หญิงอะห้อง25บอกฉันมาว่านั่นเป็นฉายาใหม่ของเธอนี่นา <laughs> งั้นนายก็ไม่ควรจะไปฟังคำพูดของยายบ้านั่นแล้วนายทำอะไรที่นี่ ก็ไม่มีอะไรมากอะฉันแค่มาหาอะไรกินนะจะว่าไปเธอเห็นมีนาบ้างไหม <laughs> มีนาเหรอไม่นะคือฉันยังไม่เห็นเธอเลยโอ้โหโคตรโลกอะ แต่เธอให้จดหมายของฉันไปแล้วใช่ไหมแล้วมีนาว่าไงบ้างนะ <coughs> ดูเหมือนเธอกำลังรีบอยู่นะเพราะงั้นฉันเลยคิดว่าเธอคงแบบยังไม่ได้อ่านจดหมายนั้นหรอก โอ้ งั้นก็ช่วยบอกเธอเฮ้ย ไม่เจอเหรอเห็นเหรออ๋อเอ้ย ไอ้นี่ป่ะไอเซโฮป่ะมันชื่ออะไรวะเซโฮป่ะ โย่ เฮ้ยเห็นเหรอ แกโหยังไงไอเซห่วย จับก้นเน่าๆของแกมันที่นี่เดี๋ยวนี้ เออวิเซโฮมันร้ายนะทุกคนตั้งแต่ part แรกนะ มีนาเหรอ มีนาเรากำลังแอบนะครับ แกมองบ้าอยู่วะฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะไอ้เบ๊ เออไงมายองกิว นายไปซื้อขนมปังหน้าพิซซ่ามาให้ฉันแล้วใช่ไหมนายก็รู้ว่าฉันเล่นเบสบอลได้ไม่ดีตอนที่ท้องยังว่าง ให้ตายสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ มีนาออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โหนี่ไงเห็นธาตุแท้แล้ว ไอ้มายองกิวอ้าวทำไมมาอยู่เนี่ย อะไรของเธอเนี่ยมีนาที่เธอทำเมื่อกี้มันแย่มากเลยนะ เธอตะโกนเรียกฉันออกมาทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์เชื่อเรื่องของเธอแล้วแท้ เธอน่าฉันต้องแบกหน้ารับมือกับหมอนั่นแทนนะให้ตายเถอะเธอเห็นสีหน้าของมายองกิวที่พวกเราวิ่งฝ่าออกมาไหม แล้วเธอได้ยิน คำที่เขาใช้เรียกฉันหรือเปล่าเฮ้ยฉันไม่อยากว่าเธอหรอกนะแต่เธอชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลยไม่เคยรักษาสัญญา เฮ้ยเธอหมายความว่าไงน่ะ ฉันหมายความว่าเธอควรจะเลิกทำตัวขี้ขลาดได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกนะที่เธอทิ้งให้ฉันตกที่นั่งลำบากอยู่คนเดียวน่ะ พอกันทีนี่เมื่อมันเป็นปัญหาของเธอเธอก็ไปจัดการด้วยของตัวของเองละกัน เช่ <laughs> เสียงชี้นี่ดังมาก ให้ตายสิทำตัวเวอร์ไปได้เธอมีปัญหาอะไรกันแน่นะ หรือว่าเพื่อนเราจะชอบมยองกิววะใช่ไหม สายแล้วสิฉันควรจะรีบเข้าไปเรียนข้าอาจารย์ทรงนะ โอเค เราต้องไปไหนต่อครับโอ้ยมันมีบอกให้ดีว่ะโอเคเราขึ้นเลยแล้วกัน นี่น่าจะแวะหมดแล้วเนาะ อันนี้โรงเรียนล็อกทางขึ้นดาดฟ้าเอาไว้หลังจากที่มีนักเรียนแอบขึ้นไปสูบบุหรี่อยู่ข้างบน แอบกันอย่างนี้เลยเหรอหนุ่ม ดาดฟ้าโอเคอันเดิมครับ ไป อันนี้น่าจะคนเดิมอันนี้ห้องเราปะ โอเคเข้าหลังห้องได้ไหมโอเคเข้าไม่ได้อีกต้องเข้าหน้าห้อง นักเรียนที่ดีต้องเข้าหน้าห้องนะครับ โอเค
미나야,
อ้าวมีนา
수업 시작 해야 하는데.
วันนี้เธอมาสายนะทุกอย่างโอเคไหม หนูสบายดีค่ะแค่รู้สึกเครียดเรื่องการสอบที่ผ่านมานิดหน่อย อย่าคิดมากเลยเดี๋ยวอาจารย์จะแจกผลสอบวันนี้แหละอันที่จริงอาจารย์อยากจะขอบคุณขอคุยกับเธอตอนหลังเลิกเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ช่วงที่เราเล่น part ไอ้ภาคแรกจะเป็นช่วงสอบในช่วงที่หลังสอบเสร็จแล้วเหรอ แล้วก็อาจารย์อยากจะถามเรื่องยองโฮน่ะเขาเป็นยังไงบ้างวันนี้อาจารย์เป็นห่วง จะได้แวะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่าอาจารย์เป็นห่วงเขาน่ะ หนูไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลทุกวันเลยค่ะคุณหมอยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่หุ้ยไปทุกวันเลยเหรอโหเพื่อนที่ดีจังอะ อย่าเศร้าไปเลยอาจารย์เชื่อว่ายองโฮจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะโหดร้ายกับเธอมากสินะ หนูว่าหนูรู้ว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ใช่ค่ะมันไม่ง่ายเลยเอานี้แล้วกันให้กำลังใจ ยองโฮเป็นคนเข้มแข็งหนูรู้ว่าเขาจะไม่เป็นไร หนูไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่แต่หนูเชื่อว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่เขาต้องฟื้นขึ้นมา ฝั่งนั้นถ้าเธอต้องการใครสักคนมาคอยอยู่ข้างๆอาจารย์อยู่ตรงนี้นะเข้าใจไหมเธอไม่จำเป็นจะต้องแบกรับเรื่องนี้อยู่คนเดียวนะ อุ้ย ดีจัด ทำไมนักเรียนทุกคนหรือว่าครูโรงเรียนนี้นิสัยดีจัง ขอบคุณมากค่ะนั่นมีความหมายกับหนูมาก ไม่เป็นไรจ้ะเอาไว้คุยกันเรื่องที่นี้ที่หลังนะอาจารย์มีเรื่องที่ต้องประกาศ นี่อันนี้คุยได้ปะครูอังกฤษเหรอ Hello, what's your name? สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ I'm มีนาป้า Nice to meet you มีนาโอเค วิเราเด็กเด็กเรียนดีจริงฉันไม่นานเลยว่า skill ภาษาอังกฤษของพวกเราจะต้องดีขึ้นมาแน่ๆเพราะตอนนี้เรามีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษามาสอนแล้ว ว้าว ฉันลงเรียนภาคฤดูร้อนเพื่อที่จะพัฒนาเกรดของตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้ดีจริงๆนั่นแหละ <laughs> ได้ดีป่ะได้ดีดีอ่ะ วันนี้เธอจะไปดูพระจันทร์สีเลือดหรือเปล่าฉันได้ยินมาว่ามันหาดูยากนะ จะเรียนภาษาอังกฤษเป็นไปทำไมในเมื่อฉันกินนอนเกิดตายอยู่ในประเทศนี้ก็ได้เอาภาษากลางไงเพื่อนภาษาสากลน่ะโอเคเราเริ่มเลยดีกว่าครับนั่งลงดึกแล้วดึกแล้ว3 ทุ่มปะข้าวอาจารย์ส่งแน่3 ทุ่ม
자, 모두 조용.
เยเกียวได้แล้วทุกคนเราจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษแล้วนะ Oh, how you all doing today? I'm fine, thank you. And you? I'm doing well today, class. I want to introduce you to the newest member of Sewa High. อาจารย์สบายดีจ้ะวันนี้อาจารย์อยากจะแนะนำสมาชิกคนใหม่ของโรงเรียนเซวาให้ทุกคนได้รู้จักนะครับหน่อยนะคะ He will be helping everyone improve English this summer. เขาจะมาช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณทุกคนในช่วงซัมเมอร์นี้ Hello class, my name is Shane. I am very excited to meet all of you. สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเชน เชนหรือเชนวะ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ทำความรู้จักกับพวกคุณทุกคน I'm sorry I can't stay today, but I'm happy I said hi. We will talk more tomorrow. อ๋ออาจารย์ไม่ว่างเหรอ โอเค มันอาจจะยาวไปนะครับ See you later, Shane. โอเค อาจารย์ไปละ อ๋ออาจารย์โซเมคนอาจารย์เป็นคนสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมใช่ไหมผมจำไม่ผิด I'm sure you have all been waiting to see your exam. I will hand them out at the end of class. We will be finished up a little earlier. อาจารย์เชื่อว่าทุกคนจะอยากรู้คะแนนสอบของตัวเองแล้ว อาจารย์จะแจกผลสอบให้ตอนท้ายคาบวันนี้อาจารย์จะปลดปล่อยพวกเราก่อนเวลาปลดปล่อยเฉยปล่อยดิ ดีนะอาจารย์ที่ปล่อยก่อนเวลาเนี่ย <laughs> I want you all to see to Super Ball Moon But Moon tonight is a rare occurrence, but for now please open your book to page 84 นานๆเราจะมีโอกาสได้ชมพระจันทร์สีเลือดสักที อาจารย์เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นสำหรับตอนนี้เรามาเรียนกันต่อทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า84จ้ะ กดปุ่มเร่งความเร็วเพื่อข้ามฉาก cutscene เพื่อบทสนทนาที่คุณเห็นเร็วขึ้นอ๋อ control ได้ครับ โอเค4 ทุ่มแล้วครับหมดค่าเรียนอาจารย์ทรง
아,
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันได้ B บวก
또 이라 니.
เกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
송 선생 님 이 걱 정하실 만 하 네.
ได้ B บวกเหรอมันเป็นเกี่ยวกับเกรดแล้ววะเป็นเกี่ยวกับเกรดเหมือน part แรกเลยภาคแรกเลย มันคงจะแย่มากอาจารย์ทรงถึงได้นัดฉันคุยหลังเลิกเรียน
일단 집 에 가야 겠 다.
นัดคุยหลังเลิกเรียนอีกแล้วนะทุกคนจำ keyword นี้ไว้เลยหลังเลิกเรียนน่ะกลับถึงบ้านแล้วฉันคงสบายใจขึ้นแหละ
어, 벌써 다 간 건가?
ดูเหมือนว่าฉันออกจากโรงเรียนเป็นคนสุดท้ายนะเอ้าเมื่อกี้มีเพื่อนอยู่เลย
어?
ฮะ
저건
นั่นมัน
세호잖아.
เซโฮนี่
저기서 뭘 하고 있는 거지?
ทำไมเขายังไม่กลับบ้านอีก
저긴 창고인데?
นั่นห้องเก็บของเก่านี่
잠겨 있지 않았 나?
ฉันนึกว่าทางโรงเรียนล็อกประตูไว้ซะอีกเฮ้ย
뭐가 있길래 그러는 거지?
ฉันสงสัยจังว่าข้างในนั้นมีอะไรจะเข้าไปดูเลยเหรอเจออะไรวะโอเคโรงเรียนมัธยมปลายเซฮวาเจออะไรวะเราได้เจอแล้วทุกคนอุ้ย
어?
ฉันว่าฉันเห็นเขาเข้ามาข้างในห้องนี้นะอ้าวแปลว่าไม่อยู่เหรอเซโฮเขาไปไหนแล้วเนี่ยไม่มีไฟเหรอไม่มีไฟไม่มีไฟใช้แค่เลยโอ้โหมืดมากมองไม่เห็นเลยแต่มีของอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้มองเห็นมาตามสีเลือดได้ด้วยมันดูสวยแปลกๆแฮะแต่ก็น่ากลัวนะสีแดงด้วยอันนี้อะไรอ่ะ
어.
อุ๊ยนานจังแท่นบูชาแปลกๆถูกวางไว้อยู่บนโต๊ะมีรูปภาพอยู่ตรงนี้ด้วยนี่มันผู้หญิงคนเดียวกันกับในจี้ห้อยคอของยองโฮนี่แล้วนี่ไม่เขียนว่าอะไรน่ะในราตรีนี้จันทราโลหิตจากสาดแสงเป็นครั้งที่4และเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อพิธีบูชายัญเริ่มต้นขึ้นทวาราแห่งความมืดจะเปิดออกและต้อนรับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายสู่พื้นแผ่นดินนี้ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเหรอเมื่อยามนั้นมาถึงวิญญาณที่ถูกกักขังของข้าจะเป็นอิสระจากเธอผู้นั้นฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
하.
เอ้ามันได้ผลจริงด้วยเสียงใครวะแถมเธอยังเอาเครื่องรางนั้นติดมาด้วยเมื่อเป็นไปตามแผนไอ้โง่อย่างเธอนี่มันหลอกง่ายจริงๆเฮ้ยคืออะไรเราโดนฟาดสลบเหรอเฮ้ยมีใครบางคนกำลังเข้ามาพูดมาอีกแล้วเหรอเวนเอ้ยเวนเอ้ยเวนเอ้ยเมื่อไหร่พวกมันจะเลิกจุ้นจ้านกับฉันสักทีผมว่าเซโฮเป็นคนทำเพราะมันเข้าอยู่ในห้องนี้ปะ
อืม
เฮ้ยตาแก่เจ้าเด็กนั่นหนีไปได้อะอีกแล้วเขาว่องไวกว่าที่เราคิดแต่เขาทำเจ้านี่หล่นเอาไว้อะนั่นไม่ใช่เครื่องรางที่เรากำลังตามหานั่นมันก็แค่ไฟแช็กไร้ค่าอันนึงอะผู้หญิงนี่ว่าลุงรู้จักเด็กสาวคนนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นเด็กผู้ชายหนุ่มเนาะผมเคยเจอเธอมาก่อนเธอเป็นเด็กเรียนในชั้นเรียนของคุณทรงครับว่าแต่เธอเข้ามาข้างใน The Coma ได้ยังไงนะเธอจะเข้ามายังไงก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเราอย่าลืมสิคืนนี้พวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำนะต่อให้เข้าข้างแม่นกน้อยนี่เธอจะรอดไปได้สักกี่ชั่วโมงกันเชียวต่อให้โชคเข้าข้างโอเคอ่านผิดอันนี้ผู้หญิงเหรอ ฮยองเบอยู่ไหนนะตั้งแต่พวกเรามาถึงที่นี่ฉันก็ไม่เห็นเขาเลย เขาไม่เรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำน่ะไปกับเจ้าเด็กน่ารำคาญนั่นซะก่อนที่เขาจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากกว่านี้ฉันจะไปตามหากิจประจัน ส่วนคนอื่นก็น่าจะรู้คำสั่งของท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วนี่จำเอาไว้นะมิติของเราทับซ้อนกันเฉพาะคืนนี้เท่านั้นเวลามีจำกัดเพราะฉะนั้นจะทำพลาดไม่ได้เป็นอันขาด อุ้ยมิติทับซ้อนว่ะ multiverse เหรอ อยู่ที่นี่ต่อไปไม่มีประโยชน์ไปกันเถอะ คืออะไรอ่ะแก๊งไอ้นี่ป่ะแก๊งตามล่า The Shade อะไรนั่นป่ะที่มันของพระภาคแรกอ่ะ เกิดอะไรขึ้น นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้า แล้วตลกไปเหรอฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นี่อะไรน่ะไฟแช็กไง <laughs> โอเคได้ไฟแช็กครับคุณสามารถใช้ไฟแช็กประหลาดเพื่อทำให้พื้นที่รอบตัวของคุณมีแสงสว่างคุณสามารถค้นหาของระหว่าง ใช้ไฟแช็กได้ แต่ระวังไว้ศัตรูจะมองเห็นคุณได้ง่ายขึ้นจากเปลวไฟของโอ้โห มีระบบนี้ด้วยเหรอ แล้วก็สถานที่ที่มีปกรณ์นำแห่งความทรงจำ จุดซ่อนตัวและจุดที่สามารถค้นหาของเป็นสถานที่สำคัญที่คุณควรจะจำเอาไว้ โอเค โอ้โหแล้วไฟสว่างมากไม่เห็นสว่างเลย มีหนังสือถูก เปิดวางไว้อยู่บนโต๊ะชื่อของผู้คนมากมายถูกเขียนไว้อย่างเร่งรีบบนหน้ากระดาษ จงระมัดระวังตัวและอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองพยายามที่อยู่ใน The Coma จงบันทึกชื่อของตัวเองเอาไว้ใน ปกรณ์นามแห่งความทรงจำและจดจำไว้ว่าตัวเองเป็นใคร ชื่อของฉันเหรอ ชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากใน The Coma การลืมชื่อของตัวเองจะส่งผลให้มีนาเสียสติและต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายของเธอมาอีกครั้ง ใช้ปกรณ์นามแห่งความทรงจำเพื่อบันทึกข้อ ชื่อของมีนาไว้คุณสามารถเริ่มเล่นเกมใหม่จากสถานที่ที่คุณบันทึกชื่ออ๋อเป็นจุดบันทึกจุด save นะครับ โอเคผม save ทับแล้วกัน ไปครับ สำรวจหน่อย เฮ้ยแก๊งพวกนั้นเขาไปไหนแล้ววะเขามาตามล่าเซโฮเหรอ อุ้ยเชี่ย อะไรวะน่ะ <laughs> แม่งดาหลอกกรีดตอนนี้ผมตกใจวันนี้นะ ร่างของผู้คนในทางเดินราวกับถูกหลอมขึ้นมาจากขี้ผึ้งท่าทางผิดธรรมชาติของพวกเขาทำให้มันเป็นภาพที่น่าขนลุก ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วนี่ฉันกำลังฝันร้ายอยู่ ใช่ไหมตื่นสิตื่น <laughs> ฝันร้ายเฉยวะ ทุกคนเข้ามาในนี้คิดว่าฝันร้ายหมดเลยนะ แล้วไงต่อครับเราไปไหนได้ ซากศพอาจหล่นลงมาจากเพดานได้ถ้าคุณถูกมันหล่นใส่ค่าพลังชีวิตของคุณจะลดลงเหลือ1หน่วย หากคุณถูกโจมตีโดยมือมรณะคุณจะติดสถานะเลือดออกส่งผลให้ค่าพลังชีวิตสูงสุดของคุณลดลงชั่วคราว คุณจะสูญเสียค่าพลังชีวิต1หน่วยจากสถานะเลือดออกหากคุณไม่ใช้ผ้าพันแผล การย่อหลบจะทำให้คุณสูญเสียค่าพลังงานจำนวนหนึ่งทว่ามันอาจช่วยชีวิตคุณได้ไว้ได้ที่คุณตกอยู่ในอันตรายอ๋อต้องกด spacebar ฮึบ นี่ป่ะโอเครอดมาได้ครับเราไปไหนอ่ะ เราลงไปทางออกแต่เราลงไปทางออกก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไงก็ปิดเหมือนเดิมผมว่า เฮ้ยเป็นไร มีตู้ตรงนี้ด้วยเหรออุ้ยดีจัง โอเคไม่เป็นไรเราค่อยซื้อ มีใครอยู่ไหมเปิดใช้ออกมาทีใครได้ขอร้องล่ะประตูมันล็อกแน่นเลยตรงนี้มีกระดาษโน้ตอยู่ด้วย กรุณาออกไปทางอาคารฝั่งตะวันตกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำโรงเรียน ที่ชั้น3โรงอาหารมีทางเดินไปอาคารฝั่งตะวันตกอยู่ โอเคครับ ก็ part นี้ผมขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นการเปิดเรื่องได้ดี ยังไม่เจอผีอะไรเลยแต่ว่าก็เหมือนเริ่มอธิบายตัวพวก นักล่าวิญญาณมาเยอะนะผมรู้สึกโอเคก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับไปรับชมกันต่อว่าในเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป